กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ronin: The Last Samurai กันอีกเช่นเคยเนาะแหมหลายคนแบบถามหาไงว่าอุ้ยจะมี part ใหม่มากันอีกไหม ก็อยากทำนะแต่ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ คือแบบหลายคนก็ถามมาเนาะโอเคเราก็เลยแบบเอาสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็ถามมาก็สักนิดสักหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้หลายคนใครทำโทโมเอะไปถึงไหนแล้วอ่ะ คือผมยังไม่ทำเลยยังดองเค็มฟาร์มทรัพยากรจน อยากย้ายขึ้นคลังสมบัติเรียบร้อยแล้ว โอเค อย่างแรกเลยวันนี้เรามาดู patch อัปเดตกันก่อนดีกว่าต้องบอกว่า อัปเดตวันไหนเนี่ย อัปเดตวันที่ 11 แล้วล่ะ <laughs> อัปเดตเมื่อวันจันทร์วันนี้วันอังคารแล้วเพิ่งจะมาทำคือเพิ่งเห็นครับคือเพิ่งสังเกตเลยขอดูรางวัลก่อนนะรับก่อน อันนี้จะอุ้ยอันนี้อุปกรณ์ อันนี้ของตีบวก อันนี้สุ่มอุปกรณ์หรือเปล่า สุ่มน่าจะสุ่มหยกไว้อัพ option คือ อัปเดตตั้งแต่เมื่อวาน หรือวันนี้น่าจะวันนี้นะ โอเคกดรับไปก่อน คือแบบ ไม่รู้เรื่องเลยอะว่ามีอัปเดตคือปล่อยฟาร์มแหลกเลยจริงๆ คือถ้าเกิดวันนี้เสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะอยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ การรักษาเสียงด้วยเนาะคือ เสียงเราไม่ค่อยดีไงช่วงนี้ คือแบบโคตรโคตรแย่ โอเค เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้าง ไหนกดเข้าไปที่อุปกรณ์ซิ นี่ ตามที่เขากำลังสอนตอนนี้เลย ตอนนี้อุปกรณ์สามารถติดตั้งแก่นได้แล้วนะ นี่แก่นมันอยู่ที่ขวาบนเลยนี่ ตรงนี้นั่นเองแก่นของเรา พวกคุณแก่นระดับไหนกันแล้วอะตันกันยัง มันตันสีอะไรสีแดงไหม น่าจะตันกันสีแดงเนาะคิดว่า คุณสามารถทำให้อุปกรณ์ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการติดตั้งแก่นได้ หากใส่แก่นประเภทเดียวกัน3ตัวขึ้นไป เอฟเฟกต์ชุดจะเปิดใช้งาน โอเค ไหนเรามาดูเงื่อนไขกันก่อนที่มันใส่กันยังไง คือโทโมเอะเรายังไม่ได้ทำของเลยใคร full แล้วมันมาโมให้ผมหน่อยดีว่า คุณขนาดไหนแล้ว คือเรายังดองเค็ม ดองเค็มแบบขึ้นเค็มอะผมพูดเลย โอเค เรามาดูกันที่แก่นกันก่อน แก่นแห่งแสงจันทราพลังแห่งแสงจันทราศูนย์พลังงาน หากใส่ครบ8แก่น ก็คือ1เม็ดต่อ1แก่นนั่นเองเนาะถ้าเกิดเราใส่3แก่นก็คือจะปลดล็อกขั้นแรก ความเสียหายท่าทางเพิ่มขึ้น 3% บวกต่อพลังงาน บวกต่อพลังงานอันนี้คือ ต่อพลังงานของแก่นอันนี้ใช่ไหมสมมติว่าถ้าเกิดมี8แก่น ก็จะบวกต่อ พลังงานก็จะคูณไปเรื่อยก็อาจจะขึ้นสัก 1% หรืออาจจะขึ้นสัก 0.50% อันนี้ไม่รู้เนาะไปคำนวณกันเอาเองใครที่ช่ำๆแต่ถ้าหากใส่ทั้งหมด5เม็ด เพิ่มความเสียหายของท่าทางการโจมตีที่3ลดลง 10% เพิ่มความเสียหายของท่าทางการโจมตีที่3ลดลง อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ในเพจกลุ่มมีคนหลายท่าน มีหลายท่านด้วยไม่ใช่หลายคน <laughs> หลายท่าน เขาได้พาทำเปรียบเทียบให้แล้วว่า3 5 8แก่นเป็นยังไงพลังเป็นยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงของแต่ละแก่นเลยอย่างเช่น แก่นแห่งแสงจันทราแก่นแห่งความโกรธเกรี้ยวแก่นแห่งลมกระหน่ำแก่นแห่งท้องทะเล เงื่อนไขต่างๆเขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปศึกษากันได้เลยเนาะอันนี้เรามาอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะคือผมก็ไม่ได้ช่ำชองเรื่องโรนินมากเป็นคนที่ชอบเล่นดีกว่าเนาะเพราะงั้นวันนี้เราไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> ก็อาจจะมาอัปเดต แผ่นเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็มาอัปเดตด้วยว่า โทโมเอะเรายังไม่ได้ทำเลย <laughs> คือแบบดองเค็มจนอยากย้ายขึ้น ของเรียบร้อย358คือยังไง เห็นช่องอุปกรณ์พวกนี้ไหมครับ มีทั้งหมด8ช่องถ้าเกิดคุณใส่ทั้งหมด8ช่องในชนิดเดียวกัน มันจะปลดล็อกถึง ระดับ3เลยนั่นเองเนาะเพราะงั้น ใครที่เป็นคนที่สายมิกหน่อยอาจจะโหดหน่อยอย่างประเภท ใส่5เมตร ส่วนอีก passive หนึ่งเอาไปสัก3ก็ได้ ผมไม่รู้นะหลายคนบิวกันยังไงเพราะตอนนี้บิวเริ่มโหดด้วยบางคน คือผมไปนั่งดูของคนต่างชาติมาใช่ไหม พวกซัดบอสเวิล วันละ10 ล้าน มี5วันตี50 ล้านของรางวัลคุณขนาดไหนเนี่ยคุณจะเถื่อนขนาดไหนเนี่ยคือแบบเถื่อนมากเลยจริงๆ แถมโทโมเอะเรายังไม่ได้ทำเลยผมว่าจะตั้งใจเล่นโทโมเอะแบบสุดๆเลยเนี่ยคือชอบนางอะเราไม่อยากเล่นพี่กล้ามโตแล้วเห็นแล้วเหนื่อย แถมเพชรทรัพยากรยังไม่ได้เปิดเลยเหลือ12 วัน ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับเปเพชรไหมหรือ ผมควรเอาเพชรพวกเนี้ยเอาไปเปลง ฝึกซ้อมกันดี หรือท่านผู้ชมท่านไหน มีความคิดดีๆบ้างไหมว่าผมจะเอาเพชรเนี่ยหรือก็คือหยกเขียวเนี่ยเอาไปทำอะไรดีมีใครอยากแนะนำผมไหม ลองสามารถแนะนำกันไปได้เลยเนาะส่วนข้อมูลที่เรื่องของแก่นถ้าเกิดผม พูดยังไงผิดพลาดยังไงสามารถแก้ไขกันได้นะเราไม่ว่ากันเลยเพราะงั้นวันนี้ เรามาจ้วงบอสโวกันหน่อยดีกว่าเอาสักนิดแล้วกันเราไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> เราได้แค่นี้แหละคือของไม่ได้ทำไงวันละนิดวันละหน่อยวันละจิตแจ่มใสไงเพราะงั้นป่ะ คือแบบเราไม่มีของอะ หลายคนก็ตีกันหลักล้านใช่ไหมล่ะผมตีได้แค่นี้แหละ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้เอาไปลุยด่านหรือทำของเลยที่หลายท่านเห็นหรือคุณผู้หญิงหลายๆท่านเห็นเนี่ย สงสัยใช่ไหมว่าเอ้ยทำไมของเยอะจังเลยทำไมดองได้สุดๆเลยผมต้องบอกเลยว่า ผมเป็นประเภทที่ชอบเล่นมากกว่าที่จะชอบทำของครับไม่ผ่านไม่เป็นไรเราเน้นสนุกอย่างเดียว แต่น่าตกใจมากเลยที่ว่าเกมสไตล์แบบเนี้ยมีคุณผู้หญิงหลายคนชอบแนวนี้มากคือเยอะเยอะพอๆกับผู้ชายเลยหรืออาจจะเยอะกว่าด้วยเนาะ คือแบบดีใจมาก ที่เกมเมอร์ผู้หญิงหลายท่านหันมาเล่นเกมแนวนี้เป็นเพื่อนเราไงเราแบบเราเหงา เอาเมื่อกี้เรื่องอะไรไปเดี๋ยวไปดูโอเคเรามาจ้วงบอสสักหน่อยดีกว่า อันนี้เล่นด้วยจอยนะ ผมเล่นด้วยจอย แต่ถ้าเกิดเล่นบนมือถือใช่ไหมผมจะช่ำกว่านี้เยอะ แถไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อพลาด <laughs> เผื่อผมพลาดขึ้นมาจะได้ไม่เขินไง ฝึกกระบวนท่า เผื่อแบบเราพลาดขึ้นมาเราจะได้ไม่เขินไง เพราะงั้นหาเรื่องแถก่อนครับ ผมไม่เห็นต่างชาติมาเอาดาบใหญ่จ้วงไงเพื่อเล่นเก็บ เราเลยก๊อปเขาบ้างแต่ damage เราไม่แรงอะ <laughs> เพราะงั้นใครชอบไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอย่าโกรธเราเลยนะ หรือถ้าเกิดมีใครอยากแนะนำผมแนะนำได้นะ แต่เราอยากทำโทโมเอะมากเลยอยากเอาโทโมเอะมาตีบอสอะแต่ คือตอนนี้อาวุธนางยังน้อยไปอะ ก็เลยอาจจะรีด damage ได้ไม่รวดเร็วมากนัก เอ้ย แอะแอะ เอ้ย ผมบอกนะผมเคาน์เตอร์เทพนะบอกให้ ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็ไม่อ่อนนะครับ เออ ปองแปงปองแปงปองแปง1 2 3แปง โอ้ เอ้ยไม่ได้กินแล้วหรอก แต่จริงๆนะเมื่อกี้เราเลือก passive อะไรมาไม่ได้ดู เอ้ย เป็นแค่อสูรจะมาสู้อะไรกับเรา นั่นไง โอ้ยอุ้ยอ้าว เฮ้ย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 โดนไปหลายดอกแล้วโดนไปเก้าเอ้ย คือ ขอเราจ้วงบอสก่อนได้ไหมเอาไม่น่ารีบกดเลย อ๋อดูดเลือดดูดเลือดอุ้ยเอ็ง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 อุ้ยโอ้ยสองดอกอีกสองทีทำไม่ได้อ่ะ ดีนะอย่างน้อยเราก็หลบได้หนึ่งดอก เก่งเก่ง ผมชอบน้องแมวมากเลยนะเลยเอาน้องแมวมายืน เราไม่เน้น passive แล้วเราเน้นน้องแมว แต่มีไก่ไหมเราชอบไก่มากชอบน้องเป็ดด้วย แต่ถ้ามีน้องเป็ดดีนะขอเป็ดตัวขาวๆหลายคนบอกน้องแพนด้ามันน่ารักใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวไหนมั่งอ่ะใครชอบไหมมีใครเล่น ใครเป็นสาย นิยมสัตว์น้อยบ้างไหมแบบ ไม่เน้นใช้งานเน้นน่ารักอย่างเดียวมีไหม คือบอสจะหมดเวลาแล้ว <laughs> ตีตาย แล้วเขาตีกันยังไง3 นาที10 ล้านของจริงจัดเลย อ้าวอ้าวอ้าว เอาเมาส์ไปกดแล้วตายเลย อะไรครับเนี้ย วันละนิดจิตแจ่มใสนะท่านผู้ชม วันละนิดจิตแจ่มใส แต่ถ้าเกิดรีด damage จริงๆใช่ไหมก็น่าจะสุดอยู่นะ คือผมทำได้แค่นี้แหละ <laughs> คือแบบโอ้โหแล้วไอ้พวก50 ล้านน่ะแล้วคุณได้รางวัลน่ะ แต่ผมต้องพูดเลยนะว่า ขอพูดเลยว่า กิจกรรมตีบอสดีมากๆผมใช้คำนี้เลยว่า โคตรดีใครที่ตีทุกวันเนี่ยคุณทำของได้ full ไวมากๆอย่างผมเนี่ยผมแบบ love it โทโมเอะมากเลยจริงๆ love มากเพราะงั้น อยากจะปั้นแต่ไม่มีของ <laughs> โอเคเรามาดูชุดเต็มของนางดีกว่ามันเป็นยังไงเรายังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยจริงๆขอดูหน่อย เฮ้ยแม่นางสีม่วงอุ้ยตาแดง ทำไมตาแดงอะ หรือปกติตาแดงอยู่แล้ว อุ้ยสีเขียวอุ้ย ชุดก่อนนางนี่ไม่น่าป้องกันอะไรได้เลยเนี่ยก็โดนดาบปาดท้อง ก็ตายแล้วมั้งเนี่ย จริงๆผมพูดจากใจเลยว่า โคตรจะมีความป้องกัน ถ้าเทียบกับซามูไรอย่างเราแล้ว เฮ้ย นี่มันนินจาแดงเฮ้ยอันนี้เท่ พ่อหนุ่มชินเซนกุมิปะเนี่ยโอ้โหอันนี้ของจริง มีชุดอีกไหมชุดชาวไร่ชาวนาชาวสวน คือ แฟชั่นว่าแจ่มแล้วย้อมสีหมาแมวนี่เฟี้ยวกว่าเยอะ เฮ้ยน้องแมวอ่ะไม่มีน้องแมวพันธุ์ อันนี้มั้งอ่ะขาสั้นๆอ่ะขาสั้นๆตัวโตๆเราชอบแนวนี้มากเลย อีกาดีให้น้องแพนด้า เฮ้ยแพนด้าน้อย โคตรเฟี้ยวย้อมแพนด้า โอเคใครที่ชอบไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ ขอไป PVP สักตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> ขอสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวก็เปลี่ยนอาวุธด้วยเราดาบใหญ่สู้เขาไม่ได้ไง เรายิ่งกงกง เพราะงั้นดาบคู่อะดาบคู่ก็ดีแล้วแต่เราไม่ใช่สายคู่เราสายคาตาน่าเพราะงั้นสักนิดนะท่านผู้ชม จบฤดูกาลเฉย ไอ้เรารังแกผู้เล่นผู้อ่อนแอกว่าใครอ่อนแอกว่าเราคือโดนผมพูดเลย เพราะงั้นห้ามอ่อนแอเลยค่ะทำความเสียหายทะลุศัตรูที่ป้องกัน นี่ดิ damage 1กระบวนท่าเพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูป้องกันได้รับความเสียหายท่าทางลดลง เอ้ยมานี่เจ้าซามูไร ฟันก่อนได้เปรียบเป้ง อ่อนแอก็แพ้ซะ อ่อนแอก็แพ้ไป เราชอบอยู่แล้วการรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าเรา ซามูไรที่ดีต้องรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าสิถึงจะถูก เพราะงั้นเฮ้ยทำไมมันขึ้นมาข้างหน้าเดี๋ยวโทโมเอะยังไงฮะโทโมเอะแปลกๆนะเรา ขอแค่ไม่โดน one shot kill ก็พอแล้วผมภูมิใจแค่นั้นแหละ คลีคลีตรวจแล้วได้เลือด เฮ้ยโทโมเอะแลดูของแน่นๆนะเธอเอ้ยเอ้ยเป่ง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  อ้าวเสร็จเรา ชาร์จจิ้มจึก เป่งเป่งงาปับปับ ปาปืดจึก เอ้ย รังแกผู้เล่นที่อ่อนแอกว่า คือหน้าที่เราอะเรามีความสุขกับการรังแกคนอื่นมาก เพราะงั้นใครที่ติดตามช่องผมอยู่ได้โปรดอย่ามารังแกเราเลยนะถ้าเห็นกันอย่าไล่รังแกนะ นี่น่าจะมีระบบกิวนะเนี่ยแบบตีบอสกิวไง เฮ้ย นี่มัน ซามูไรพเนจรเข้ามา เอ้ยเอาล้มแบบนี้จิ้มจืก เรามีความสุขอยู่แล้วฮะสำหรับการ รังแกผู้เล่น <laughs> เลือกเด็กใครจะไปสู้กับคนเลเวลเยอะกว่า มันไม่ใช่เรื่องครับ เรื่องที่ดีของเราคือการรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าสิถึงจะถูก เอ้าพ่อหนุ่มดาบยาวบรูซ เอ็งเอ็งเอ็งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเลเวลมันเท่ากันมันสู้มันมากเลยเชื่อผมปะ สู้มันมากโดยเฉพาะตอนที่มันเคาน์เตอร์ดังโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งอ่ะ ผมบอกเลยว่า มันจริงเราเหลืออีกกี่ตาอีกตาหนึ่งใช่ไหม อีกตาหนึ่ง59มา59ขอมันหน่อยขอมันหน่อยจะได้มันไหมเนี่ยจะได้มันหรือเขามัน หรือใครมัน เรา เขามัน มานี่พ่อหนุ่มวิดับเลือด ลดความเสียหายเดี๋ยวรู้เลย เฮ้ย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 โอ้โห เอ้ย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 แรง ไม่มันแล้วอย่างนี้ เอ้ยเขาตีเราดอกก็ 8,000 ชาร์จ 29,000ไม่น่าหาเรื่องเลย อายท่านผู้ชมไหมครับเนี่ย เอ้ย หาเรื่อง อายเฉย อะไรครับนี่ โอ้ โอเค เป็นไงบ้างนะสนุกกันบ้างไหมมาฟังผมแหกปากอย่างเดียวก็น่าจะพอใจแล้ว <laughs> โอเคเนาะใครที่ชอบยังไงช่วย กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye แต่โทโมเอะเรานี่เซ็กซี่นะเชื่อผมสิผมอยากให้ สาวๆที่ติดตามช่องผมอยู่คอสเพลย์ตัวนี้มากเลย คือเซ็กซี่มากเอาแบบเกาะเต็มเลยนะผมอยากให้เกาะเต็มเลย bye bye ครับทุกคน